ให้กำลังใจกวาง AB Normal ถูกหามส่งโรงพยาบาลอาการน่าเป็นห่วงค่ะต้องบอกว่าหลายคนเองต้องรู้จักเขาคนนี้นะคะสำหรับนักร้องเองที่มีเพลงดังอย่างมากมายค่ะอย่างพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจเพลงนี้เนี่ยใช่แน่นอนนะคะถ้าพูดวลีนี้ขึ้นมาแล้วก็หลายคนต้องร้องต่อกันได้ละค่ะและที่แน่นอนว่าหวานใจของเขานั่นก็คือสาวสวยอย่างน้ำหวานหรือที่เรารู้จักกันในนามน้ำหวานซาซาเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมากๆค่ะเป็นที่แน่นอนว่าในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะเจ้าตัวเองก็หาสร้างรายได้ผันตัวเองจากการเป็นนักร้องนักแข่งรถมายึดอาชีพช่างไม้ดีไซเนอร์เฟอร์นิเจอร์ซึ่งก็ดูว่าเจ้าตัวจะ happy มากๆเจ้าตัวเปิดว่าเปิดกิจการนี้มาครึ่งปีแล้วคือโอเคมากๆเลยครับมีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆไม่เพียงทำขายเท่านั้นนะหนุ่มกวางยังทำเพื่อจะนำมาใช้ในบ้านของตัวเองอีกด้วยค่ะไม่ต้องบอกว่าเก่งมากๆเลยล่ะค่ะกับล่าสุดโพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมขณะที่นอนอยู่บนเตียงหลังจากที่ถูกนำตัวมาส่งนะคะหนุ่มกวางได้ระบุข้อความว่ามาถึงก็สร้างเรื่องเลยตกบันไดหลังเวทีมาซ่อมที่โรงพยาบาลก่อนแต่ยังไงคืนนี้ก็ขึ้นโชว์นะค้ำยันขึ้นเวทีก็เคยมาแล้วเรื่องแค่นี้เล็กน้อยมากยังไงก็เป็นกำลังใจให้เขาด้วยละค่ะ